สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพาเบิ่งเด้อค่ะ การมีคลองไส้ไก่ไว้ในสวนนี่ มันอุดมสมบูรณ์ค่ะ เบิ่งภาพที่ค่ะ อยากให้พี่น้องเห็น อยากเป็นแรงจูงใจให้พี่น้องเฮาน่ะฟ้าวเฮ็ดเด้อจ้า เบิ่งติล่ะ โอ้ย มีปลาค่ะ ปลาดุก ปลาหมอ ผักกะแยง ต้นไม้มันก็เขียว อยากให้พี่น้องเฮาฟ้าวเฮ็ดฟ้าวปลูกเด้อค่ะ ว่ามันได้ผลส่ำใด นี่คือเฮ็ดมาแล้วมันได้ผลนะคะ แบบเบิ่งติล่ะค่ะ ปลาค่ะ เฮากินเบิดแล้ว เฮาก็แบบปล่อยใหม่ มันจะหมุนเวียนกันไปจั่งซี้ เฮ็ดให้สวนเฮาอุดมสมบูรณ์ค่ะ ต้นไม้เฮาก็ใหญ่ไว นี่แหละค่ะ เขาว่าเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ค่อยๆเฮ็ดไปค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ บ่มีไผสิเฮ็ดเป็นแต่แรก อันนี้ก็ลองผิดลองถูกคือกันค่ะ ผิดก็ถือว่าเป็นครูค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ ปลา ผักกะแยงนี่เพิ่งตัดไปขายหว่างประมาณปลายเดือนกุมภาบ่ค่ะ อันนี้เบิ่งเนี่ยเขียวขึ้นมาเต็ม วันหยุดนี่ค่ะ วันที่ 6 นี่ยังสิตัดไปส่งตลาดอีกค่ะ โลละ 30 บาทค่ะ กะให้รวยมันก็บ่รวยดอกค่ะ เฮ็ดแบบนี้ มันก็พอได้กินแล้วก็มันยั่งยืนค่ะ เพราะว่าเฮาได้กิน เหลือกินเฮาก็แบ่งปันแบ่งขาย สวนเฮานี่ถือว่าใกล้ได้เกือบ 80% แล้วเด้อ ของที่ว่านี่คือว่าได้กิน ได้แบ่งปันแบ่งขายค่ะ ได้กินได้แบ่งปันแบ่งขาย ไผบางคนก็ถามว่าประสบผลสำเร็จแล้วบ่ ได้จักเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ อย่าถามเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แต่ว่าเจ้าของสวนบอกได้คำเดียวว่า มีความสุขค่ะ เดี๋ยวนี้คือมีความสุขกับการที่เฮาเห็นสวนเฮาจั่งซี้ ตื่นขึ้นมาได้ชม ได้เห็นผักเขียวๆ ได้เห็นปลาจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็เฮาก็ได้กินน่ะ วันที่ 5 พฤษภา 66 นี่ก็ครบ 3 ปีค่ะ ผักหวานที่ปลูกด้วยเมล็ดก็ได้กินแล้วค่ะ ที่ปลูกด้วยกิ่งตอนก็ได้กินแล้วค่ะ แต่ว่าที่มันใหญ่เร็วก็เพิ่งสองต้นค่ะ เฮาก็ฮู้แล้วว่ามันมักแบบใดจั่งซี้นะ ถือว่าเป็นพวกที่มันตายก็ถือว่าเป็นครูซะค่ะ เบิ่งบักพร้าวนี่ค่ะ ก็ยังบ่ทันครบ 3 ปี เพิ่นก็ออกจั่นแล้วเด้ค่ะ จั่งว่าอยากให้พี่น้อง อยากให้เพื่อนๆเฮาเฮ็ดเด้อค่ะ เฮ็ดแล้วมันสิได้กินได้อยาก แล้วก็ซัพพอร์ตค่าใช้จ่ายเฮาค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่ายเฮาเลยค่ะ มื้อเช้านี่ก็แกงผักหวาน ใส่เห็ด ซื้อเห็ดบดเขาขีดเดียวค่ะ เพราะว่าผักหวานบ่หลายก็มาแกง นั่นล่ะค่ะ อยากให้พี่น้องเฮาฟ้าวเฮ็ดเด้อ อยู่ในสวนนี่มีคลองสองเส้นค่ะ คลองไส้ไก่ มันหน้าแล้งจั่งซี้ล่ะค่ะ มันสิได้ซอยกัน เวลาเฮาเปิดน้ำ น้ำมันชุ่มชื้น มันก็สิ เขียวชอุ่มตลอดปีค่ะ นี่แหละจั่งว่ามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าการมีคลองไส้ไก่เนี่ย มันอุดมสมบูรณ์ส่ำใด จากโคกนี่เป็นโคกป่ายูคาเด้ค่ะ โคกสูงๆ ป่ายูคา อย่ามาคิดว่าน้ำสิท่วม หม่องข้อดีก็คือน้ำมันบ่ท่วม ข้อเสียก็คือมันแล้งค่ะ มันอยู่สูง มันอยู่โคก เฮาก็หาทางจั่งซี้ล่ะค่ะ ขอให้มีแหล่งน้ำค่ะ น้ำประปาก็ใช้ได้ล่ะค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ ปลาอยู่บ่อนี่น้ำใสๆ ค่ะ ปลานิลแหน่ ปลาหมอแหน่ ปลาดุกแหน่ เบิ่งน้ำเพิ่นติล่ะค่ะ โอ้ย เบิ่งติล่ะค่ะ ปลามันแล่น อยากให้พี่น้องเฮ็ดค่ะ ฟ้าวลงมือเฮ็ดเด้อค่ะ แล้วพี่น้องก็สิฮู้ว่ามันได้ผลดี เฮ็ดแล้วก็มีความสุข อ้าวค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าเดี๋ยวมาเว้าให้ฟังอีก มาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีตลอดปี มั่งมีร่ำรวยตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ